ผมโดนพลิกแน่ๆเลย
หนึ่งสองสาม ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องนีฟแอนตาร์ครับผม วันนี้เราจะทำคลิปกันในรอบหนึ่งปี จะเป็นยังไงไปดูกันครับไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมไปคิดคอนเทนต์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี วันนี้เราก็ได้คอนเทนต์ก็คือปั่นจิ้งหรีด เตะบอลใครแพ้มีบทลงโทษ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคน อันนี้เราก็จะมาเตรียมสถานที่ในการเล่นบอลน้ำนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครแพ้ก็จะมีบทลงโทษนะครับทุกคน ใช่ไหม
ใช่แน่นอนครับทุกคน
ขั้นตอนแรกของเราคืออะไรครับ เตรียมสถานที่
ก็
กวาดครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำราด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงผงซักฟอกกันนะครับทุกคน ไป ไปดูกันเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับดูครับดูก็เป็นฟองลื่นด้วยครับ
นี่ครับทุกคนดูดูที่พื้น โคตรลื่นอ่ะ ดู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 ฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น นี่อันนี้อันนี้ก็คือที่ที่เราจะเอิ่มเราปั่นจิ้งหรีดนะฮะแล้วก็ยิงตรงนี้ฮะปั่นจิ้งหรีดสิบครั้งแล้วก็ยิงตรงนี้ ส่วนประตูก็คือตรงนู้นครับ ประตูก็นี่ฮะเสาประตูก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เสาประตูอยู่อยู่ตรงนี้กับนู่นนะล้อล้อฮะตรงล้อพอดีเลย
ระหว่างรอครับทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนนะใครใครจะได้เป็นประตูก่อนแล้วใครจะได้ยิงก่อนครับโอเคทุกคน
คือบทลงโทษของเรานะครับทุกคนมีทั้งหมดสองอย่างด้วยกันอันแรกก็คือ นี่ครับพี่พริกเม็ดโตๆครับผม
นี่ครับทุกคน อย่างที่สองก็คือ มะนาวครับ โอ้ยมะนาวจริงนะครับทุกคน ใครที่ยิงไม่เข้า ถ้าเป็นคนยิงก็คือยิงไม่เข้าก็โดนนะครับ ส่วนเป็นประตู ถ้าเซฟไม่ได้ก็โดนนะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คนแรกใคร ใครจะเล่นก่อน ยิงฉุบดีกว่า โอเคทุกคน
อ่ายิงจบ
กี่เป้า
เป้าเดียว
มา
อ่า
อ่า คนคนชนะเลือกได้นะครับ เออผมเลือกเป็นประตูดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาบทลงโทษไปเก็บแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าลูกแรกจะเข้าหรือเปล่าของ ตาร์ด
ตัด
ไปทุกคน
ไป ก็อันนี้ผมก็จะเป็นคนยิงก่อนนะครับไปดูไปดูประตูครับประตู
พร้อมเซฟพร้อมเซฟมามา
เราปั่นจิ้งหรีดกันสิบรอบนะครับทุกคน ไปกัน
ช่วยนับด้วยช่วยนับด้วยมา อีกทีหนึ่งตีมาดิเข้ามาดิเร็วเร็ว ไม่เข้า ไม่เข้า โดนบทลงโทษนะโดนบทลงโทษนะนี่นี่ตามมามาดูบอลบอลอยู่นี่ นี่ครับหลักฐานครับไม่เข้าครับบอลกระเด้งมาโดนนี่เลยครับ
ก็อันนี้ก็คือเกมแรกของผมนะครับ ผมก็โดนลงโทษ
โอเคทุกคนไปดูกันตาหันหน้าไปนู่นเลยเดี๋ยวเราจะสลับจานนะครับแล้วก็ให้มันเลือกเองทุกคนมาตามมาตามมาตามมานี่นะฮะทุกคน ตาหันหน้าไปนู่นนะจานนี้นะฮะก็คือ อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสลับนะครับ ตาร์ดมันจะเลือกโดนอะไรนะครับทุกคนไปไปดูกัน นี่ฮะอย่าเพิ่งครับ คุณจะเลือกจานไหนครับจานไหนครับกดไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนจิ้มไว้ก่อนทุกคนรู้แล้วนะครับว่าจะโดนอะไร ทุกคนรู้เลยนะครับ
เอาจัด
จานนี้นะครับ ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์
แน่ใจ
แน่ใจ
คิดว่าจานนี้คือ
มะนาวชัวร์
โอเคครับทุกคน เราจะมาดูกันว่าจานนี้คืออะไรทุกคนรู้อยู่แล้วแหละครับว่ามันคือมะนาวทุกคนอ่าตาแรกครับเงยหน้าครับ มาดู นี่ฮะอันนี้ก็คือบทลงโทษแล้วอ้าปากดิ อุ้ยเงยหน้าอีกเงยหน้าอีกเงยหน้าอีกเงยหน้าดิ อาสองผมจะเป็นคนปั่นจิ้งหรีดแล้วก็เป็นคนยิงนะครับเป็นไงบ้างครับถามถามอาการหน่อยครับนี่ครับ
รออะไรอ่ะเปรี้ยวครับ
ไปดูตาสองกันเลยไปทุกคนไป โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือตาที่สองนะครับอันนี้ก็คือผมเป็นคนยิงแล้วก็นู่นครับประตูเป็น ตาครับมาเดี๋ยวเรามาปั่นจิ้งหรีดกันก่อนเลยครับสิบครั้ง
หนึ่ง ยิง
เฮียแล้วโคตรหมุนอ่ะ
เร็วยิง
เฮ้ยเข้า
ไม่เข้ายกเสา
เข้า เข้าไป
ยก
ทุกคนมาดู
ยกซ้ายครับ ยกเสาครับ
มาดู
นี่ครับผลงานครับ
ไม่เข้าได้ไงอ่ะ
รูนี้เลยครับผมทุกคนไม่เข้าครับ
โดนลงโทษอีกแล้วยิงไม่เข้าครับทุกคนก็ต้องโดนลงโทษอีกตามเคย
ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนจานกันยังไงตามมาตามมา หันไปหันไป
อยู่ครับอยู่ครับ
เราก็จะมาเปลี่ยนจานกันนะครับทุกคน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับมามามาเร็ว
ไปเอาไปก่อน
มาเร็วมาเร็ว อ่ะ
เลือกจานใช่ไหมครับ
ใช่เลือกจานไหนครับ
ขอดมกลิ่นเหมือนเดิมครับ อย่าเลือกจานนี้ครับ
คิดว่าเป็นอะไรครับ
มะนาวแน่นอนครับไม่น่าจะเป็นพริกครับ
เราจะไปดูกัน หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไม่โดนพริกครับไม่โดนพริก
แล้วดาวครับ มาเราเอาอันนี้เลยครับ
เฮ้ยลูกใหญ่เกินลูกลูกนี้เอาไว้ปิดท้ายครับ
อันนี้ครับ
ลูกนี้เอาเอาไว้รอบท้ายครับ
ก่อนตอนนี้เราจะมาลงโทษทานี้กันนะครับทุกคนเป็นมะนาวครับอาปากกว้างๆอุ้ย
ลูกมา
มา ว้าว
อือ
เรียบร้อยครับ
หือโคตรเปรี้ยวอ่ะ
แต่ความรู้สึกครับเป็นไง
เปรี้ยวเปรี้ยวจริงแบบยังเปรี้ยวอ่ะไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปครับผมจะเป็นโกแล้วให้มันยิงอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
เราจะมาดูกัน
ไป
ว่าคนยิงจะเข้าสักคนหรือเปล่าไปทุกคนไปดูกัน
ก็อันนี้ก็คือรอบสองเดี๋ยวผมจะปั่นจิ้งหรีดสิบรอบเลยมา พร้อม หนึ่ง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิยิงดิ ยิงดิ ไม่เข้าครับไม่เข้าครับถือว่าจะแหลบถือว่าจะแหลบ เพราะว่าลูกยิงมันออกไปแล้วครับทุกคนถือว่าไม่เข้าครับ ลูกยิงมันออกไปแล้วออกไปแล้วครับ
อ่า
ไม่ใช่แหลบครับ
อ๋อนี่เช่นเคยครับทุกคนผมก็โดนเหมือนเดิมไปเดี๋ยวเราไปดูฮันนี่สลับจานกันไป
มาทุกคนมาดูหันหลังไปเลยหันหลังไปครับหันหลังไปครับ ครับ
เอายัง
แค่เอามาไว้เผื่อเผื่อเผื่อใครโดนพริกนะครับทุกคนมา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  ก็ได้เวลาเลือกกันแล้วนะครับ อาจารย์ไหนครับอาจารย์ไหนครับ
เราขอเดิมกินกันครับขอเดิมกินเหมือนเดิม
อาจารย์ไหนครับผมปิดไว้ครับจะเรียบครับอะไรอะไรนะครับ
อาจารย์นี้ครับ
แน่ใจนะครับ
แน่แน่แน่นอน
จานนี้อาจจะเป็นพริกนะครับ
ไม่สนใจครับโดนก็โดนครับอย่าไปสน
สองสามโอ้
อ่า รอดครับผม
มะนาวอีกแล้วครับเงยหน้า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 ครับหลับตาครับ เฮ้ยลูกนี้น้ำน้อยครับลูกนี้ดีกว่าน่าจะโอเคเงยหน้าครับอืมแม่งน้ำน้อยหมดทุกลูกเลยวะ มันน้ำที่ไหนเนี่ยน้ำโคตรน้อยเลยตายอย่าพึ่ง นี่ครับทุกคนหนึ่งสองสาม โอ้โหของจริงครับของจริงครับหมดลูกครับไปดูครับอาการเป็นไงครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับทุกคน
โอ้โหสรุปวันนี้ยังไม่มีใครโดนพริกเลยครับเดี๋ยวตาหน้าก็เป็นผมยิงนะครับทุกคนไป ไปดูกันไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะปั่นจิ้งหรีดแล้วก็ยิงนะครับมา เร็วๆดิ
เรียบร้อยติดเรียบร้อย
ไม่ยิงติดเฉยเลย
เออเราจะไปดูกันไปไปตามมาตามมา
โอเคเปิดรถ ไปทุกคนเราจะไปเลือก
ครับทุกคนเอาไหนฮันนิฟ เลือก
นี่
มั่นใจ
มั่นใจ
จัดไป
ทุกคนผมว่าผมโดนพริกแน่ๆเลย
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับเอาอันไหนดี
ไม่รอดครับไม่รอดครับ
อันนี้ดีกว่า
โดนพริกครับเตรียมนี้เลยครับ
ครับ
ใหญ่เกินครับผมผมโดนพริกผมโดนพริกผมเป็นคนเลือกเอง
โอ้โหโคตรแย่
นี้ครับสุดท้ายก็มีคนโดนพริกจนได้แล้วก็ต้องเป็นเราเอง พร้อมยัง นับเป็นจังหวะหน่อย
หนึ่งสองสามงับ กินก่อนครับกินก่อนครับถึงจะดูได้กินก่อนครับ ได้ครับ
หืม อืม
อาปากครับอาปากครับกินหมดแล้วอาปาก หืม
โคตรเผ็ด
หมดแล้วครับ
เอาแล้ว
โอ้ย
หืม สุดท้ายก็มีคนโดนพริกกินได้
เรียบร้อยครับ
ตาเอาพริกไปอันหนึ่ง
อืม ช่องนี้กินจริงไม่จกตาครับทุกคน
<laughs> ดูครับน้ำหมดกันแล้ว ครับผมทุกคน
โคตรเผ็ดครับ
มา พอพอพอ
หมดแล้ว
เยอะแล้ว
เผ็ดจริงทุกคนแต่ตาหน้าเราจะไม่ต้องปั่นจิ้งหรีดแล้วครับ
ยิงเลยครับต่อไป
ก็ยิงเลยไปทุกคนไปดูกันขอไปกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
ก็ต่อไปนะครับทุกคนนี่ครับเรายิงแบบ ไม่ปั่นยิงหลีจะยิงเข้าหรือเปล่าเรามาดูกัน
ถอยไปอีกถอยไปอีก
พอแล้วพอแล้วมันลื่น
ถอยอีกถอยอีก
พอแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนคนยิงครับเปลี่ยนคนยิงลงโทษทีเดียว
ดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง ลง ลงโทษทีเดียวเลยนะครับทุกคนดูนะว่ามันจะโดนสองรอบหรือเปล่า มา
ยังไง เราไม่โดนแน่นอนเราเซฟ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับโดนสองรอบ หลังจากที่ผมโดนพลิกนะครับทุกคนผมก็ผมก็ผมก็ รอ เรามาดูบทลงโทษกันทุกคนให้มันหันหลังมาก่อนเดี๋ยวเรามาสลับด้วยมามามา เอาไหน ยังไงก็ต้องเลือกสองรอบอยู่แล้วเลือกเลือกอ่ะเอาเลือกทีเดียวแต่ว่ากินกินสองทีนะ
เออ
โอเคจัดไปทุกคนดูให้เลือกอันไหน ให้เลือกครับเลือกอันเดียวกินสองทีเลยครับ
เอานี้ครับ
จริงนะครับ
โอเคเอาตามนี้เลย กินสองรอบเลยเลือกหนึ่งทีกินสองรอบ
อาจจะ ดูนี่ครับพริกเรียบร้อยครับดูมะนาว
อ่ะ เรียบร้อยครับ นี่ครับรอบเดียวอันนี้รอบเดียวเลย
เฮ้ยสอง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 ชิ้นสองชิ้นต้องสองรอบครับ
อ่าอันนี้ก่อนมาเดี๋ยวผมบีบเอง
เป็นกดครับเงยหน้าครับ
สนุกกว่า
เงยหน้าเงยหน้า
ก็แบบใจใจเลย เดี๋ยวทุกคน
อย่ามือบังดิเอ้ย โอ้โหไม่ลงปากเลยอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับ อีกลูกหนึ่งด้วยนะครับ
นี่ครับเราแมนแมนดู
นี่ครับอือหือ เปรี้ยวเกินมะนาวหมดตู้แล้วมันยังไม่หมด ดูครับทุกคนเนี่ยแหละครับปกคลิป อือเอ้ยถอยไปไหนอะยังไม่หมดเลย เอาเอ้ยไม่ไม่ไม่เงยหน้าครับเช็คไม่ได้เองครับเงยหน้าครับไม่มีสิทธิ์พูดครับโอ้โหยังไม่หมดด้วยครับน้องๆ
อื้อหือ
เอ้ยถอยหนีอีกแล้วครับ เงยหน้าครับ
กูไปล้างมือก่อนเปื้อนมะนาวทุกที
อือหือของจริงครับ อือหืออย่าพึ่ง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  อือหือของจริงดูดูดูแอบแอบไปบ้วนทิ้งอ่ะ โอ้โห
เม็ดเม็ดเม็ด
อ๋อโอเคโอเคนี่ฮะทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับต้องติดตามชมครับว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรบอกเลยว่าคลิปหน้ามันแน่นอนแบบสนุกมากครับทุกคนนี่ฮะคนโดนมะนาวสองลูก
โคตรเปรี้ยว
โอเคครับทุกคนวันนี้มาปิดคลิปก่อนปิดคลิปไปหน่อย คนโดนปิดคลิปไปหน่อย
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
บายเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน